โอ้ย
ครับ
เห็นเด็กๆเต้นแล้วจะเป็นลมค่ะเลยแบบ
ผมผมวิ่งเข้ามาในสตูก็จะเป็นลมละ
พี่เจี๊ยบ
งงไหมคุณผู้ชมครับ
มันน่ารักมากเลยอะ
งงไหมครับเป็นลูกประคบเล็กๆแต่ว่าเป็นยาดม ชื่นใจมาก
แล้วเป็นของคนไทยอะ
คนไทยคิดคนไทยทำคนไทยทำส่งไปเมืองยังเมืองนอกเมืองนา
แล้วก็เพิ่งจะนำมาจำหน่ายที่เมืองไทย
เออทำไมอ่ะ
มันแปลก
มันแตกตรงนี้
มันแปลกมาก
ได้รับความนิยมสูงจากเมืองนอกเมืองนามานานแล้วด้วยเอาสิเอาสิ
ค่ะ แล้วจะต้องบอกว่าเราเนี่ยอยู่กับพวกเนี้ยลูกประคบที่เราจะรู้จักกันจริงๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะเราจะเรียกกันว่าลูกประคบอันนี้ก็ยังย่อมไปเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ากว่านี้นะคะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นลักษณะลูกประคบ
อือหือ อ่ะ ครับ เหรอ ครับ
วันนี้นะคะ เราจะต้องพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านนี้
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยแหละลูกประคบเนี่ยแหละ
ใช่แล้วค่ะขอต้อนรับคุณสุภโชคสุจำนงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆพี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ย
ครับเชิญครับครับ
พี่ตุ๋ย <coughs> บัตรทวีใช่ไหม
ครับ
บัตรทวีคือลูกประคบ
ฮะ
พี่ตุ๋ยคิดพี่ตุ๋ยทำส่งไปขายเมืองนอก
ครับ
มานานยังครับ
เอ่อเอาที่ชื่อก่อนแล้วกันนะครับปัทวีเนี่ยจริงๆเราจะคุ้นเคยกับคำว่าปัตภี
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าแผ่นดิน
ครับ
แต่ในในในคำว่าความหมายของแผ่นดินเนี่ยก็ยังมีคำคือว่าปัทวี
ครับ
เหมือนกับปัตภีเป็นแผ่นดินพ่อ
อือฮึ
ปัทวีเป็นแผ่นดินแม่
อ๋
อือฮึ
นะ
อ
นะครับความหมายเดียวกันเลยนะครับถ้าไปเปิดพจนานุกรมเจอตามนั้นเลย
อือ ครับ
อื
แล้วก็เป็นความตั้งใจที่ว่าพอเราอยากจะทำสินค้าสักตัวหนึ่งต้องต้องบอกก่อนว่าเดิมทีผม
ม
เป็นวิศวกรสื่อสาร
แล้วเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
วิศวกรเออ
ฮะเป็นวิศวกรสื่อสารนะครับแล้วก็
ครับ
รู้ มีความคิดว่าอยากจะทำ product สักตัวซึ่งเป็นไทยมากๆนั้นชื่อก็ต้องเป็นไทย
อืม Product ก็เป็นไทย
product ก็ต้องเป็นไทย
ใช้ประโยชน์ก็แบบไทย
นะครับ ใช่ครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องตอนแรกก็คิดเรื่องสปาเรื่องสมุนไพรอะไรต่างๆแต่สุดท้ายแล้วก็มาตกผลึกตรงที่เป็น
ๆครับ
Product เพราะว่า Product นี้เราสามารถวางตำแหน่งทางด้านการค้าได้หลากหลายมากกว่านะครับมีทั้งบนกลางล่างนะครับ
อืมอืม ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดมาพอเราได้ชื่อเสร็จปั๊บเราก็เริ่มมองหาโลโก้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โลโก้เสร็จปั๊บพอเราคิดเรื่องแผ่นดินมันก็กลายเป็นแผ่นดินแผ่นดินเสร็จปั๊บมันจะมีเรื่องลายแตกแผ่นดินแล้วผมก็ไป search เจอเอาลายบ้านเชียงก่อนลายบ้านเชียงเขาเลขเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆเลขหนึ่งแต่จะหมุนกลับ
อืม นู่นเนี่ยพี่หนูถืออยู่
งั้นพอ <coughs> ครับครับพอเรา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 เสร็จปั๊บเนี่ยฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่นี่ มันจะมีอยู่ที่กล่อง
เราก็เลยเราก็เลยเอาขึ้นมากราฟิกเราก็จ่ายสุดท้ายเราก็ได้เป็นเลขหนึ่งไทย
โอ้ดีสวย
ค่ะ
ชื่อไทย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นลูกสมุนไพรของไทย
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาคือเราทำแต่เรามุ่งเน้นที่ตลาดต่างประเทศเพียงอย่างเดียว
คือทำ
ได้รับการต้อนรับ
ทำปุ๊บของไทยชื่อเป็นไทย
ครับ
อืม
แต่จะบอกว่าชื่อเป็นไทยของข้างในก็เป็นไทย
อืม
ครับ
แต่รูปลักษณ์อินเตอร์ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่เขาทำเพื่อที่ไปขายเมืองนอก
อืม ใช่ใช่
ครับ
ไม่ได้ขายในเมืองไทยเลย
ใช่
ใช่ครับคือตอนแรกที่ทำเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าสมมุติเราทำเราทำลูกประคบมาแล้วขายคนไทยเนี่ย
ครับ
ราคาคงจะจะอย่างที่เราเห็นคืออย่างพวกโอท็อปบ้างอย่างพวกจตุจักรบ้างนะ
ครับ ครับ
อืม
ก็จะเป็นอย่างลูกขาวๆที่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 
ใช่ใช่ค่ะ
ครับครับ
ที่เจี๊ยบเห็นนะครับ
เป็นธรรมดาเป็นเป็น
เป็นสีขาวๆนะสีขาวนะฮะฮะ
ลูกขาวๆเลยค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ใช่ครับใช่ครับฮะก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันจะไม่สวยงาม
ครับ อ่าฮะ
นั้นเราก็เลยเริ่มคิดว่าทำยังไงจะให้มันสวยและเพิ่มมูลค่าได้
อืม
เราก็เลยเริ่มจากการคัดสรรวัตถุดิบ แล้วผ้าที่เราใช้เราก็จะใช้ผ้าอ้อมท
ผ้า
ผ้าอะไรนะ
ำผ้าอ้อมฮะผ้าอ้อม
อ้อม สำหรับเด็กๆเลยอะค่ะ
ผ้าอ้อมที่เราใช้เวลาเด็กเกิดใหม่เราจะใช้ผ้าอ้อม
อ๋อ ครับนุ่มไม่ระคายเคืองใช่ไหม
นี่คือผ้านี่คือผ้าอ้อมนี่คือนุ่ม
ใช่ค่ะ
นุ่มจะนุ่มกว่านะครับ
จะนุ่มคือจะต้องไม่ระคายผิวเด็ก
ฮะ ฮะ นะครับส่วนสมุนไพรเราก็ใช้วิธีการอบแห้ง
อ๋อ
เพื่อจะไล่ความชื้นอะไรต่างๆให้หมดไปนะครับ
อืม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 
สุดท้ายเลยก็แวคคัมสุญญากาศ เพื่อต้องการที่มันจะให้เกิดการออกซิไดซ์อะไรต่างๆใช่ใช่เป็น
ที่แพคเกจจิ้งเป็นเป็นพลาสติกให้สูญญากาศใช่ไหมครับ
ใช่เป็นสุญญากาศครับ
อ๋อเหรอ
ครับครับ
คือจะต้องบอกว่าพอเรานึกถึงลูกประคบ เราก็จะนึกถึงแบบนั้นอะที่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือพี่
ขาวๆเนี่ย ขวามือเนี่ย
ขวามือของพี่เจี๊ยบ
ครับ
ครับ
คือเราก็จะนึกถึงแบบเนี้ยแล้วเราก็จะเห็นอยู่ในร้านนวด
เห็นกันบ่อย อืม
ว่าอาจจะมีขมิ้น
อืม
มีไพล
ครับ
เออเหลืองๆอ่ะนะออกมาเหลืองๆ
มีอะไรสดๆอ่ามี
ฮะ
ใช่ไหม
แล้วแต่ว่าจะเป็นแบบสดหรือเป็นแบบสมุนไพรแห้ง
เออ
เราก็จะนึกสภาพว่า
กลิ่นจะคุ้นใช่ไหมเราจะคุ้นคุ้นกลิ่น
กลิ่นจะคุ้นแต่วันนี้
ครับ
พี่ตุ๋ย
ครับ
สร้างแบรนด์ปัทวีขึ้นมา
ครับ
แล้วเปลี่ยนแปลง โฉมหน้าลูกประคบ
adapt adapt ซะ
เออ
เอาเป็นว่าอย่างส่งทางประเทศอะไรนะลูกขาวๆลูกนั้นนะครับ
ตัวนี้
นี่ตัวอย่าง
ตัวนี้เป็นตัวที่เราเริ่มแบบให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพื้นถิ่นมากขึ้น
นี่ไงท้องถิ่น
นะครับเพราะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่เราส่งเข้าไปไปพวกมาลดีฟ
มาลดีฟ
มาลดีฟก็มาลดีฟก็เป็นเกาะ
<laughs> มาลดีฟจะชอบ
คุณนึกถึงอะไร
ค่ะฮะ
นึกคุณมาลดีฟคุณนึกถึงอะไรไม่ใช่ทะเลอย่างเดียว
ทะเลต้นไม้ผืนทราย
เออ เออต้นอะไรเยอะ
ครับ
นึกถึงมะพร้าวที่กินหอมๆ
นี่ไง
ครับครับ
นี่ไงดมกลิ่นปั๊บนี่กลิ่นมะพร้าวเลย
เราเราก็เลยทำขึ้นมาแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าเป็น Coco Island
โคโค่ไอซ์แลนด์
ครับ
อืมได้รับการต้อนรับดีไหม
กลิ่นก็ ครับก็ก็ตอนนี้ก็เราส่งที่มาลดีฟอยู่ครับ
โอ้โห
ฮะ
แล้วมันจะได้ผลดีเท่ากับลูกประคบแบบต้นฉบับเหรอ
แบบไทยๆดั้งเดิมอืม
คือมันมันก็เหมือนกับว่าเวลาที่โดยปกติลูกประคบเนี่ยถ้ามีสมุนไพรเจ็ดตัวก็เป็นลูกประคบแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็จะช่วยทางด้านเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องเรื่องกลิ่นอย่างเดียว
อืม
แต่พอเราไปศึกษาพอพอพอเราชอบเสร็จปั๊บเราก็ไปเรียนแพทย์แผนไทยเพิ่ม
ครับ
เราไปเรียนเภสัชเพิ่ม
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เริ่มมาปรับปรุงให้ตัวยาเนี่ยมันมากขึ้น <coughs> นะครับมีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็แตกไปตามตามลักษณะการใช้งานหรือเราที่เราเรียกเป็น
ครับ
functional มากขึ้น
ค่ะ
อย่างลูกประคบหน้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งลูกประคบนิ้วก็ส่วนหนึ่งลูกประคบเท้าก็ส่วนหนึ่ง
อืม อืม
ตัวก็ส่วนหนึ่งแล้วก็แตกแตกแตกไปแล้วก็เซตขึ้นมาเป็นระบบอันนั้นคือเป็นเป็นชุดแรกในในเจ็ดปีรอบเจ็ดปีที่เราทำตลาดมา
ครับ
ค่ะ
เราก็จะกลายเป็นลูกประคบที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเราก็ตั้งชื่อคอลเลกชันนั้นมาเป็น
อืม
Power of Herbs
อันไหนบ้างคะ
Power of Herb
ก็จะเป็นลายข้างบนทั้งหมดนะ ที่เป็นตัวตัวสีเหลืองก็เป็นเป็นเป็นกลิ่นขิงสีเขียวเป็นตะไคร้นะครับหาแล้วก็
power อืม
อ๋อ
มะกรูดอะไรต่างๆใช่ครับสูตรก็
คือเป็นแต่ละสีก็เป็นแต่ละกลิ่นเลย
เออ
จะไม่เหมือนกัน
สีเหลืองเป็นขิง
ครับเป็นขิงครับเป็นตะไคร้ครับ
เขียวเป็นตะไคร้
อ่าฮะ
มะกรูดจะอยู่ข้างหลังครับแล้วก็เริ่มทำให้มันเป็น
น้ำตาล
ดีไซน์มากขึ้นก็เลยมีประคบนิ้วอย่างที่เห็นในกล่องตัว
ครับ
อันเล็กสุด
ตัวนั้น
อันเล็กใช่ไหมครับ
นี่คือ
ตัวเล็กจะเป็นนิ้วครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้นิ้ว
อันนิ้วครับตัวนั้นเป็นหน้าครับขยับนี่เป็นหน้าครับ
อันนี้เป็นหน้าเหรอครับ
ครับครับฮะฮะแล้วก็ยังมีอัดเป็นพัชไลเป็นรูปประคบสดทำอัดกระป๋องด้วยครับ
นี่เป็นหน้านะครับ อืมแพ็กเกจจิ้งสวยงาม
เป็นกระป๋อง พี่พี่เจี๊ยบเป็นกระป๋องนั่นคือลูกประคบ
อันเนี้ย
รูปประคบครับ
อันเนี้ยขอโทษนะเอ่ออันนี้คืออะไร
เป็นรูปประคบสดครับ
ลูกประคบสด
ฉะนั้นเวลาที่เราจะเก็บสดได้เนี่ยเราก็ต้องทำวิธีการพัชไลฆ่าเชื้อ
นี่แพ็กเกจจิ้งสวยมากเหมือนกระป๋องเอ่อ
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้เ
อ่ะ
กระป๋องครับเทคนิคกันเหมือนกันครับ
ชื่อม เหมือนกันใช่ไหมครับสดนะ
ครับ เป็นรูปประคบสดครับ
อาจารย์ครับผมถามเพิ่มนิดนึงต้องมีความจำเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่จำเป็นต่อลูกประคบจริงๆดั้งเดิมของไทยอ่ะของเรายังคงอยู่ใช่ไหม
เราเรียกว่าเป็นเบสครับ
อ่ะครับ
หาหาตัวนั้นก็จะประกอบไปด้วยมีไพล
ครับ
มี ขมิ้น
ครับ
ตะไคร้
ครับ
มะกรูดนะครับใบมะขามใบส้มปล่อยแต่ที่เราใส่เพิ่มคือเราใส่ใบแจงเราใส่เถาวัลย์เปรียงซึ่งตัวนี้จะ
ครับ
อืม
ดีทางด้านข้อและเอ็นอักเสบ
ที่เป็นเบสมีแน่แน่นอนไม่ต้องห่วง
ทุกตัวมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ทุกตัวมีอยู่แล้วครับครับเราเพียงแต่ว่าพอเราเราสมมุติอย่างตัวนี้เราใส่เราใส่เปลือกมังคุดเข้าไป
อืม
กำลังเห็นว่าเป็นรูปมังคุด
ครับ
หาเป็นเปลือกมังคุดเข้าไปตัวมังคุดจะมีหน้าที่ในเรื่องของเปลือกจะเป็นตัวแอนตี้แบคทีเรีย
นี่ไง เออประโยชน์
นะครับเป็น
ฆ่าเชื้อเหรอคะ
นะครับ
เป็นตัวฆ่าเชื้อครับฮะ
เออดีเนาะ
อืม
ก็เลยจะต้องใช้ตัวแต่ซึ่งเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย เป็นวัตถุดิบ
เพราะอาจารย์ไปศึกษาเพิ่มเกี่ยวกับสมุนไพรแพทย์แผนไทย
ครับ ครับ เป็นแพทย์แผนไทยก็เรียนเภสัช
เภสัชด้วย
เป็นคอร์สบอกเพิ่มครับ
คือก็เลยมาแตกยอดจากลูกประคบธรรมดาสามารถเพิ่มมูลค่า
ครับ ครับ
ได้มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ
ฮะ ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์นำมาโชว์เราวันนี้นะคะ
ครับ
เป็นตัวใหม่ครับ
มัน มันแตกต่างไปจากตรงนั้นแล้วอะ
ฮะ
เออ
ตัวตัวนั้นเป็นสมุนไพรส่วนตัวนี้เป็นเรื่องของดอกไม้ครับ
เกี่ยวข้องกับดอกไม้ยังไงครับ
ฮะเราเป็นการเรา <coughs> เพอิญว่าช่วงช่วงที่เราทำงานเนี่ยเรามีเรื่องการศึกษางานแล้วก็เราเรื่องทำงานวิจัย
ครับ
นะครับพอทำวิจัยเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ไปคุยกับทางด้านตัวราชภัฏบ้านสมเด็จนะฮะได้รู้จักท่านอาจารย์อัชลา
ครับ
ให้ท่านช่วยในเรื่องของการทำวิธีการพิสูจน์หมายถึงว่าถ้าปกติลูกประคบเราเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามันจะใช้งานแล้วจะดีอย่างไร
ครับผม
เวลาที่ขายต่างประเทศเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าเอ้ย <coughs> แล้วมันจะมีผลอะไรยังไงเป็นทางทางวิทยาศาสตร์
เออใช้แล้วจะมีผลยังไง
เราเราก็เลยทำงานวิจัยแล้วก็ทำทำการทดสอบรองรับมา ก็เลยได้ศึกษาเสร็จปั๊บก็เลยได้คุยแลกเปลี่ยนกับท่านท่านก็เลยบอกว่ามันมีเรื่องงานวิจัยของสกว
อืม อือฮึ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวดอกไม้อันนั้น <coughs> เราก็เลยอย่างนี้มันมันเป็นไอเดียใหม่นะครับเราก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมาทำเป็นลูกประคบ
อืม
ครับนั้นแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าเป็น Flower Secret อันนี้เป็นลายใหม่สุดที่เราใช้ดอกไม้ทั้งหมดหกตัวในการทำงาน
สวยจังเลยอ่ะแพคเกจจิ้งก็สวย
สวยอะแล้วแล้วมีดอกอะไรบ้างคะอาจารย์
เนาะ
จะมีตัวดอกดาหลานะครับอันนี้อันนี้ฮะ
สีแดงดอกลาหลา
ขอโทษนะครับ
สีลายเป็นดอกดาหลานะครับ
แล้วก็จะเป็นลูกประคบที่มีลายแดงๆอยู่ที่ผ้า
หามีลายลายดอกดาหลาใช่ครับฮะกลิ่นกลิ่นก็จะไม่เหมือนสมุนไพรแล้วครับกลิ่นก็
ลายดอกดาหลาอยู่ที่ผ้าด้วย
อืม
จะหอมนะครับแล้วก็จะมีตัวหอมหมื่นลี้มีบัวนะครับ
ค่ะ
อืม
มี
สีแดง
เป็นเข็มนะครับฮะ
ครับ อันนี้ออก
เข็ม
ฮะ
ม่วง
นะครับตัวนี้ก็เป็นเข็มครับ
ค่ะ
ครับ
สีม่วง
ๆดอกไม้
เป็นการดอกไม้แต่ชนิด
มันดอกไม้ไทยของเราประโยชน์เยอะมากเลยสิ
ใช่ครับเป็นดอกไม้ไทยทั้งหมดซึ่งแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันไป
อืม
นะครับแล้วเราก็สร้างมูลค่าเพิ่มเลยโดยเราใส่คริสตัลเข้าไปข้างในด้วย
เดี๋ยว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 มีคริสตัลเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยคริสตัลไปช่วยอะไรครับ
คริสตัล ตอนแรกหนูนึกว่าเอามาประดับเฉยๆให้ให้โต๊ะสวยงาม
เออ คริสตัลที่เห็นไม่ใช่ประดับสวยๆนะครับ
เนื่องจากพอเราทำตลาดต่างประเทศใช่ไหมครับทางทางต่างประเทศเนี่ยจะมีความเชื่อทางด้านหินสี
ครับ
ในการบำบัดอยู่แล้วทางยุโรปจะชอบมีมี
อืม
ชื่อว่ามีพลังใช่ไหม
มีพลังในการการบำบัดเราทางไทยเราเราเก่งทางด้านสมุนไพร
ค่ะ
เราก็ mix and match ก็เลยเอาทั้งสองนั้นมารวมกัน
อืม อาจารย์ครับขอโทษเถอะอย่างสีหินสีแดงๆข้างหน้าเราเรียกว่าอะไรครับ
ครับ เป็นเป็นตัวตัวหินแต่เป็น mineral นะครับ
เคนเนอรัล
ช่วยช่วยในเรื่องการบำบัดทางด้านเลือด
เนี่ย
เออ
หาช่วยกระตุ้นขับ
สีแดงที่อยู่ตรงหน้าเนี้ย
ครับครับ
ขับหาเราก็จะมาใส่เสร็จปั๊บเราก็จะใส่ตัวยาแล้วก็จะมีตัวสมุนไพรเข้าไปนั้นถามว่า <coughs> เวลาที่นวดเสร็จปั๊บมีความเป็น aromatherapy เป็นเป็นทางด้านสุคนธบำบัดมากขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าช่วยทางด้านตัวบำบัดแถมมีพลังทางด้านหินมาเสริมด้วย
อืม แล้วสีเหลืองนี่ล่ะคะในกล้อง
สีเหลืองสีเหลืองตัวนี้เป็นตัวซิทรีนครับ
ซีทรีน
ซิทรีนฮะก็จะช่วยบำบัดไปอีกส่วนหนึ่งเราก็เอามาใส่กับตัว ตัวนี้เป็นหอมหมื่นลี้นะครับ
ครับ
เราจะคุ้นเคยกับการดื่มชาหอมหมื่นลี้ทางด้านเหนือ
อืม
ครับครับ
นะครับนั้นแต่จริงๆตัวตัวหอมหมื่นลี้เนี่ยสรรพคุณก็คือว่าเป็น anti aging ด้วยช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย
อ
อือฮึ
นั้นเราก็เลยเอาตัวนี้มาทำซึ่งซึ่งพอเราทำสูตรมาจะเห็นว่าเนื้อจะสะอาดมากนะครับ
ืม
ที่อยู่ในนี่ที่อยู่ในลูกประคบเนี่ยนะครับ
แล้วก็ ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อที่ที่ที่อยู่ในลูกประคบจริงๆแล้วเราแล้วเราก็เอามาทำซึ่งถ้าถ้าจะดมดูคุณเจจะลองดมดูกลิ่นจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อ่ะเราจะได้เห็น ขอโทษครับ เฮ้ยกินดอกไม้เลยอ่ะ
ครับ
อาจารย์คะ
ดอกไม้ดอกไม้ลองดมสิ
แล้วแล้วแล้วมันจะยังคงคอนเซปต์เดิมว่าช่วยรักษาอย่างอย่างลูกประคบเนี่ย
ครับ
ช่วยแบบแก้อาการอะมันยังคงคอนเซปต์เดิมไหม
บำ บำบัดใช่ไหม
เรายังใส่สมุนไพรไทยที่มีตัวบำบัดในเรื่องข้อและเอ็นอยู่นะฮะนั้นจะช่วยอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาที่เราใช้ลูกประคบถามว่าการการนวดระหว่างนวดนวดประคบกับไม่นวดประคบต่างกันอย่างไรถ้าเราสังเกตว่าถ้าเราไปนวดแบบไม่ใช้ประคบเนี่ย
ครับ
เวลากลับมาโดยเฉพาะนวดไทยเนี่ยจะมีการอักเสบ
อักเสบ
อ๋อ
บวมอักเสบหรือบางคนแบบต้องกลับมาต้องทานยาเป็นไข้
เจ็บครับ เป็นไข้ ต้องทานทานยาเลย
การประคบจะช่วยทำให้อาการต่างๆเนี่ย ทุเลาลงแล้วก็ดีขึ้น
ทุละไม่
หรืออาจจะไม่ใช่ครับครับ
อืมมันจะซอฟต์ใช่ไหมมันจะไม่เจ็บไม่บาดเจ็บ
ใช่ฮะเพราะว่าตัวยาที่พอลงไปเสร็จปั๊บเขาจะไปประสานเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องตัวจุดที่เราไปกดที่เรากดแล้วมันอักเสบตัวนี้ก็จะไปช่วยทำให้มันลดอาการอักเสบมากขึ้น
เหมือนนวดไปด้วยแล้วใส่ยาไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าแยกไปอีกว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไร
ครับ
อืม
แต่หลักๆช่วยเรื่องของเอ็น แล้วก็ข้อข้อ
ข้อและเอ็น
ข้อและเอ็นระบบไหลเวียนโลหิต
และเอ็น นั่นไง
ครับ
อืม
แล้วแบบบางคนที่อยากจะดูแลหน้าให้ผิวพรรณเต่งตึงก็เป็นสีนั้นสีนี้
อืม อืม อืม
แล้วแต่กันไป
หน้าผ่องใช่เออ
เออมันพิเศษตรงนี้แหละค่ะ
ครับ
วันนี้นี่ที่เราต้องบอกว่าที่เราต้องพูดถึงเพราะว่าแบรนด์ไทยแบบนี้แต่ว่าไปดังที่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วเพิ่งมาจำหน่ายที่ประเทศไทยแล้วแตกลายมาเป็นสำหรับนิ้วสำหรับหน้า มันพิเศษมาก
อวัยวะต่างๆ
มันมันมันต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักอ่ะ
น่ารักแพคเกจจิ้งก็น่ารักไซส์ขนาดต่างๆนานาเหมาะเฉพาะจุดก็มีแล้วแล้วแล้วทำจากผ้าอ้อมอ่ะ
ใช่ ใช่มันแบบเราไม่เคย
ก็ ไม่ระคายเคืองอ่ะ
ใช่เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปไปอุ่นร้อนมาให้เรามาให้พี่เจี๊ยบ
ปราณีตมาก ครับ เออดีจังเราอยากลองตรงมือ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับอาจารย์ต่อว่าแล้วมีอะไรที่มันพิเศษกว่านั้น
มีต้องมีแน่
อ่ะช่วงหน้าค่ะ